เอาละครับมาดูลูกโทษที่จุดโทษครับ ศึกวันแดงเดือดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบลิเวอร์พูล แมนยูจะเป็นฝั่งยิงก่อนครับคนแรกถือบอลมาแล้วครับเป็นทางด้านมาคัสรัชฟอร์ดครับจังหวะนี้ จะเจอกับเอลิสันเบเกอร์นะครับ มาคาร์แรชฟอร์ดขยับไปทางซ้ายครับแล้วจังหวะนี้ยิงลูกนี้ 1-0 เลยครับ มุมดิกเลยครับรัตนันโดไม่พลาดครับจังหวะนี้ คนแรกของทางฝั่งลิเวอร์พูลครับซาดิโอมาเน่ยิงลูกนี้โอ้โห ตรงกลางเลยนะครับ เมสันกรีนวูดครับฟอร์มกำลังดีครับเด็กคนนี้กรีนวูดขยับมาแล้วกดลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โหเอาละครับ กรีนวูดพลาดจุดโทษครับมา โมฮัมเหม็ดซาร่าครับ จะเจอกับทางด้านดาวิดเดเกีย โมซาร่า ขยับไปขวาครับแล้วซัดลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห เอาเลยครับเดเกียไม่ยอมเหมือนกันครับจังหวะนี้ซาร่าพลาดจุดโทษครับ เอเดสันคาวานี่ขยับมาแล้วยิงลูกนี้ไม่เข้าเหมือนกันครับ ไม่มีใครยอมใครเลยครับแดงเดือดครับฟาบินโย โอกาสลุ้นขึ้นนำของลิเวอร์พูลครับฟาบินโยเฉียบขาดครับจังหวะนี้ เอาละครับมือสังหารลำดับหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วครับ เป็นเดอะแบกของทีมเลยนะครับอย่างบูโน่ฟานันครับ บูโน่ฟานันเดสแล้วไม่เข้าครับโอ้โห เอลิสันเบเกอร์เซฟได้หมดเลยครับ โอ้โหแมนยูต้องลุ้นแล้วครับคนต่อไปของลิเวอร์พูล ยิงเข้าชนะเลยนะครับ จะเป็นทางด้านเตียโก้ไอคอนตาร่าด้วยครับ อยู่ที่เดกยาแล้วครับจังหวะนี้ยิงเข้าชนะนะครับเตียโก้แล้วขยับมาลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห มายิงไปชนคานเองครับเตียโก้ เอาละครับแมนยู คนต่อไปไม่เข้าแพ้นะครับเข้าเพื่อตีเสมอก่อนเลยครับปอป็อกบา ไม่เข้าแพ้นะครับป็อกบา เข้าเพื่อสู้ต่อแล้วป็อกบาขยับมาแล้วกดลูกนี้หายเลยครับมาหมดสิทธิ์ครับเอดิสันเบเกอร์ แต่ต้องมาลุ้นคนต่อไปของลิเวอร์พูลด้วยครับ ยิงเข้าชนะเลยนะครับจอร์แดนเฮนโดสันครับจังหวะนี้ จะปิดเกมได้หรือไม่ครับเฮนโด สันแล้วปัดได้ครับโอ้โหเดกาไม่ยอมกันจังหวะนี้เอาเลยครับ แดงเดือดเดือดจริงแล้วครับวันนี้ โอ้โหไม่แน่ไม่นอนเลยครับเป็นน็อกเอาท์แล้วครับคนที่6ครับ สากอตแม็กโทเมเน่ แม็กโทเมเน่ขยับไปแล้วกดลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห งานเข้าแล้วครับคนต่อไปของลิเวอร์พูลยิงเข้าชนะเลยครับ เป็นทางด้านเดียโกโชตา จะปิดเกมได้หรือไม่ครับ อยู่ที่เดเกอาแล้วเดียโกโจตายิงลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โหเดเกอาไม่ยอมง่ายๆครับจังหวะนี้ โอ้บอกเลยครับเดือดจริงครับแดงเดือด ลูกชอ ยิงเข้าเพื่อกดดันก่อนเลยนะครับชอยิงลูกนี้ไปยังเอาให้ครับโอ้โหใส่เต็มข้อเลยครับชอ เอาละครับแล้วคนต่อไปของลิเวอร์พูลไม่เข้าแพ้นะครับ แอนดรูโรเบอร์สันเข้าเพื่อสู้ต่อครับจังหวะนี้ ไม่พลาดครับ แอรอนวาบิสซากา วาบิสซากายิงลูกนี้แล้วไปยังโอ้โห ชนสามเหลี่ยมออกไปครับบอล เอาละครับโอกาสปิดเกมหนที่3ของลิเวอร์พูลมาแล้วครับ โอ้แล้วเป็นจอมลูกนิ่งอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนด้วยครับ ยิงเข้าเพื่อปิดเกมครับอเล็กซานเดอร์อาร์โน โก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  เรียบร้อยครับเป็นทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลครับบุกมาเฉือนเอาชนะลูกโทษที่จุดโทษปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแบบสุดมันเลยครับมา ใครว่ามันนี่ขอใจรัวๆมาเลยครับจังหวะนี้ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมทำในสิ่งที่คุณรักนะครับสวัสดีครับ